หลังจากเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมศาลนัดตรวจพยานคดีแชร์ FOREX 3D ใบเตย ตัดผมสั้นสู้ผอมและผิวคล้ำ ร่ำไห้เจอดีเจแมน โดยสามีได้โอบกอดให้กำลังใจภรรยาระหว่างที่นั่งอยู่ภายในห้องพิจารณาคดี วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ติ๋ม ทีวีพูลโพสต์คลิปเล่าชีวิต ใบเตยอาสยาม ในเรือนจำว่า เมื่อไรจะได้ประกันตัวเมื่อไรจะได้ออกไปครั้งนี้เขาออกมาที่ศาลกลับไปก็ต้องถูกกักตัวอีก 10 วัน การกักตัวก็คือจะไม่ได้เจอกับอ้อย แม่ของพิงกี้ ถ้าเขาได้เจอแม่พิงกี้เขาจะดีขึ้น เพราะเขารู้จักกับแม่พิงกี้นะคะ เขาก็จะอุ่นใจมีผู้ใหญ่คอยปลอบประโลมเขาคอยกอดเขา คอยลูบศีรษะเขา แต่เวลาออกมาศาลมันเป็นระเบียบของเขาที่จะต้องถูกกักตัว 10 วันเรื่องโควิด จนกว่าปลอดเชื้อถึงจะปล่อยให้ไปอยู่รวมกับคนอื่น ซึ่ง 10 วันนี้จะเป็นวันที่เขาทุกข์ที่สุดในโลก เพราะเขาบอกเคยถูกออกมาอย่างนี้เวลากลับเขาไปทุกข์มาก เพราะมันเหมือนจะบ้าเลยก็บอกเขาต้องสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะไม่บ้ามันจะดีขึ้นเอง